เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy มาตะลุยคำศัพท์มาฟุดฟิตฟอไฟมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาดูกัน เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ English is easy
ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวอยู่กับเราสองคนนะครับ คืนนี้ที่ MSS ครับ กับผมณัฐวัฒน์บุญจรสวัสดิ์หรือสตังค์ครับ
และน้องต้นหอมเด็กหญิงจุฑาทิพย์จันทรวงศ์ค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็ยังคงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเช่นเคย อย่าลืมแล้วกันนะครับ ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่นเจอกันที่ MSS ครับ
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับช่วงแรกกันเลยในช่วง
ตะลุยคำศัพท์
ตะลุยคำศัพท์ ช่วงตะลุยคำศัพท์ ช่วงนี้เราไปเรียนรู้คำศัพท์ที่จะใช้สนทนาในวันนี้กันค่ะ เริ่มจากคำแรกนะคะ music M U S I C music แปลว่าเพลงหรือดนตรี คำที่สอง classical C L A S S I C A L classical แปลว่าแนวคลาสสิก ต่อมาค่ะ idea I D E A idea แปลว่าความคิด และคำสุดท้ายค่ะ memory M E M O R Y memory แปลว่า ความจำค่ะ เดี๋ยวน้องต้นหอมจะทวนให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ music M U S I C music แปลว่า เพลงหรือดนตรี classical C L A S S I C A L classical แปลว่า แนวคลาสสิก idea I D E A idea แปลว่าความคิด memory M E M O R Y memory แปลว่า ความจำ เมื่อดูคำศัพท์แล้วเรามาสนทนากันต่อในช่วง Food Fit for Five ค่ะ ช่วง Food Fit for Five ตอนคุณชอบฟังเพลงแนวไหน Stang, what kinds of music do you like to listen to?
Archives was mostly pop, rock, and classical. Why?
I have a tickets to a show. Do you want to go with me?
What kind of music is it?
Pop is Mariah Carey.
When is it?
At eight p m tomorrow night.
Yeah, I would like to go. Do you think we should have dinner first?
Yes, that's a good idea.
Mm-hmm. Let's eat at the restaurant across the street from my apartment.
I think I know the place that you mean. We ate there last month, right?
Yes, that's right. You have a good memory. เมื่อรู้บทสนทนาแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนาพร้อมคำแปลกันอีกครั้งครับ
Stang, what kinds of music do you like to listen to?
All kinds, but mostly pop, rock, and classical. Why?
I have a tickets to a show. Do you want to go with me?
What kind of music is it?
Pop is Mariah Carey.
When is it?
At eight p m tomorrow night.
Yeah, I would like to go. Do you think we should have dinner first?
Yes, that's a good idea.
Mm-hmm. Let's eat at the restaurant across the street from my apartment.
I think I know the place that you mean. We ate there last month, right?
Yes, that's right. You have a good memory. เมื่อรู้คำแปลแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนากันอีกครั้งครับ
Stang, what kinds of music do you like to listen to?
All kinds, but mostly pop, rock, and classical. Why?
I have a tickets to a show. Do you want to go with me?
What kind of music is it?
Pop is Mariah Carey.
When is it?
At eight p m tomorrow night.
Yeah, I would like to go. Do you think we should have dinner first?
Yes, that's a good idea.
Mm-hmm. Let's eat at the restaurant across the street from my apartment.
I think I know the place that you mean. We ate there last month, right?
Yes, that's right. You have a good memory. ก็จบไปแล้วนะครับกับคำศัพท์แล้วก็บทสนทนาที่คุณผู้ชมสามารถฝึกตามเราสองคนได้ แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตจริงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเรียนรู้แกรมมาพาเพลินแล้วก็รอบรู้ขั้วอาเซียนกันต่อแล้วเจอกันครับ
สมาชิก Mss เอช ดี ฟังทางนี้ เปลี่ยนจากระบบอนาล็อกวันนี้เป็นกล่องดิจิตอล เอช ดี เพื่อสิ่งที่ดีกว่า กล่องเดียวดูรายการชั้นนำทั่วทุกมุมโลก กล่องเดียวรับฟังได้สองภาษา กล่องเดียวบันทึกรายการได้ทุกเวลา กล่องเดียวที่มีข่าวท้องถิ่น Phitsanulok และสาระความบันเทิงหลากหลายครบครัน กล่อง Mss เอช ดี ราคาเดิมราคาเดียว ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
ช่วง Grammar พาเพลิน กลับมารับชมกันต่อในรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะครับ ช่วงนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Grammar พาเพลินครับ และวันนี้นะครับเราก็ยังเรียนเกี่ยวกับ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ ซึ่งมีทั้งหมดตั้ง สิบเอ็ด ชนิด และวันนี้เราก็เดินทางมาถึงชนิดที่ หก ครับ มันจะมีรูปร่างอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ Interrogative adjective คือคำคุณศัพท์บอกคำถาม หมายถึงคุณศัพท์ที่ใช้ขยายนามเพื่อให้เป็นคำถามครับ โดยจะวางไว้ต้นประโยคและมีนามตามหลังเสมอ ได้แก่คำว่า what what แปลว่าอะไร which which แปลว่าอันไหน whose whose แปลว่าของใคร มาดูตัวอย่างประโยคในการใช้คำคุณศัพท์บอกคำถามกันต่อนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตเลยคำที่ขีดเส้นใต้ คือคำคุณศัพท์ที่บอกคำถามในประโยคนั้นๆ เริ่มจากประโยคแรกครับ What book is she reading in the room? แปลว่า เธอกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ในห้อง Which way shall they go? แปลว่า พวกเขาจะไปทางไหนกันนี่ Whose pen are there? แปลว่า ปากกาเหล่านี้เป็นของใคร มาทำความเข้าใจนะครับสำหรับคำคุณศัพท์ที่ชี้เฉพาะในแต่ละประโยคนี้กันต่อเลยนะครับ What book is she reading in the room? What book is she reading in the room? แปลว่า เธอกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ในห้อง What แปลว่า อะไร ทำหน้าที่ขยายคำว่า book แปลว่าหนังสือ จึงมีความหมายว่าหนังสืออะไร มาต่อด้วยประโยคที่สองกันครับ Which way shall they go? Which way shall they go? แปลว่า พวกเขาจะไปทางไหนกันนี่ Which แปลว่าอันไหน ทำหน้าที่ขยายคำว่า way แปลว่าทาง จึงมีความหมายว่าทางไหน และประโยคสุดท้ายครับ Whose pen are there? Whose pen are there? แปลว่า ปากกาเหล่านี้เป็นของใคร Whose แปลว่าของใคร ทำหน้าที่ขยายคำว่า pen แปลว่าปากกา จึงมีความหมายว่าปากกาของใคร และนี่ก็คือคำคุณศัพท์ที่เราได้นำมาฝากในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นความเช็คความเข้าใจกับคุณผู้ชมเราจะมีเกมเป็นโจทย์คำถามทั้ง สามคำถาม โดยแต่ละคำถามนะครับจะมี choice มาให้คุณผู้ชมเลือก สอง ข้อ ให้คุณผู้ชมเลือกว่าข้อไหนถูกหรือผิดนะครับ โจทย์ข้อแรกครับ Music is he listening in the room? Music is he listening in the room? แปลว่า เขากำลังฟังเพลงอะไรอยู่ในห้อง เลือกข้อ A ตอบ what เลือกข้อ B ตอบ whose ข้อ สอง ครับ
Where shall we go left or right? Where shall we go left or right? แปลว่า พวกเราจะไปทางไหนซ้ายหรือขวา เลือกข้อ A ตอบ what เลือกข้อ B ตอบ which โจทย์ข้อที่สามครับ Ring is this? It is so beautiful. Ring is this? It is so beautiful. แปลว่า แหวนวงนี้เป็นของใคร มันสวยมากเลย เลือกข้อ A ตอบ which เลือกข้อ B ตอบ whose
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับเกมคำถามทั้งสามข้อ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยว่าคุณจะได้กี่คะแนนครับ
เรามาเฉลยโจทย์ข้อแรกกันครับ Music is he listening in the room? แปลว่า เขากำลังฟังเพลงอะไรอยู่ในห้อง ตอบข้อ A what What music is he listening in the room? ส่วนข้อ B whose แปลว่าของใครครับ ข้อที่สองครับ Where shall we go left or right? แปลว่า พวกเราจะไปทางไหนกัน ซ้ายหรือขวา ตอบข้อ B which Which way shall we go left or right? ส่วน A what แปลว่าอะไรครับ และโจทย์ข้อสุดท้ายครับ Ring is this? It is so beautiful. แปลว่า แหวนวงนี้เป็นของใคร มันสวยมาก ตอบข้อ B whose Whose ring is this? It is so beautiful. ส่วนข้อ A which แปลว่าอันไหน
ก็จบไปแล้วนะครับกับการเฉลยทั้งสามข้อเป็นไงกันบ้างครับถ้าหากว่าใครถูกหมดเนี่ยต้องยกนิ้วโป้ให้แต่ถ้าใครถูกไม่หมดหรือว่าไม่ถูกเลยไม่เป็นไรนะครับตั้งใจฝึกฝนใหม่เดี๋ยวก็ได้เองนะครับเดี๋ยวเราจะพักเครียดไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูรอบรู้คู่อาเซียนวันนี้จะมีอะไรมาฝากนั้นไปชมกันเลยครับ ช่วงรอบรู้คู่อาเซียน กลับเข้าสู่ช่วงรอบรู้คู่อาเซียนครับในวันนี้สตังค์จะพาคุณผู้ชมไปดูเมืองหลวงของสามประเทศที่เหลือกันไปดูกันว่าจะมีเมืองไหนน่าท่องเที่ยวบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มจากประเทศสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เป็นประเทศเดียวที่ไม่มีเมืองหลวง เนื่องจากเป็นเกาะขนาด เจ็ดร้อยสิบ ตารางกิโลเมตรเท่านั้น โดยที่นี่ครับเขาก็มีการบริหารประเทศทั้งหมดเป็นหนึ่งรัฐหรือว่ารัฐเดียว และมีประชากรราวกว่า ห้า ล้านคน โดยก่อตั้งตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สอง และสำหรับสัญลักษณ์ที่สำคัญของสิงคโปร์ก็ย่อมหนีไม่พ้นเมอร์ไลออน หรือว่าสิงโตทะเลครับ ที่ตั้งอยู่กลางเมือง และมีหัวเป็นสิงโต ร่างเป็นปลา ยืนอยู่บนยอดคลื่นและสามารถพ่นน้ำออกมาได้ เมืองหลวงประเทศไทยได้แก่กรุงเทพมหานครครับ เป็นเมืองหลวงที่มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ ห้าล้านหกแสนคน นับว่าเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยครับ สำหรับกรุงเทพมหานครนี้มีอายุมานานมากครับ ประมาณ สองร้อยสามสิบ ปี และก่อตั้งตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ สิบห้า โดยมีสถานที่ที่สำคัญอย่างวัดพระแก้ว สนามหลวง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพระบรมมหาราชวังของกษัตริย์ในต้นราชวงศ์จักรีมาก่อนนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีสยามสแควร์ ตลาดนัด สวนจตุจักรเป็นสัญลักษณ์ของการช้อปปิ้ง และก็มีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางครับ ปิดท้ายด้วยที่ประเทศเวียดนามกับฮานอยที่เป็นเมืองหลวงครับ มีพื้นที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ หกล้านห้าแสนคน นับว่ามากที่สุดเป็นที่สองของประเทศในอาเซียนรองจากโฮจิมินห์ซิตี้ ถือว่าเป็นเมืองที่แปลกมากๆครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วปกติเมืองหลวงมักจะเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุด ถ้าไม่นับเนปิดอว์ของพม่า เพราะว่าเป็นเมืองที่สร้างใหม่นั่นเอง โดยกรุงฮานอยนี้ครับ ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสิบ เพราะเป็นเมืองหลวงราชอาณาจักรใต้เวียด ก่อนที่จะใช้เมืองเว้ในราชวงศ์เหงียน และกลับมาใช้ฮานอยเป็นเมืองหลวงอีกครั้ง ในยุคที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสครับ ด้วยเหตุนี้จึงนับได้ว่าฮานอยเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นเมืองหลวงเวียดนามเกือบพันปีเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเมืองหลวงของอาเซียนในประเทศต่างๆนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถไปเที่ยว แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันนะครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวแล้วค่ะ
อย่าลืมนะครับ ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่น MSS เปิดช่องนี้มาเจอเราสองคนพบกับภาษาอังกฤษแน่นอนครับ
และอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมคุณผู้ชมสามารถไปที่ YouTube เลือก Channel MSS Cable Phitsanulok เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ แล้วเราก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ภาษาอังกฤษนั้นง่ายนิดเดียว English is easy เรามาดูอาเซียน เรามาเรียนคำศัพท์ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาดูกัน เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy.